คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการปิด JavaScript เฉพาะบางเว็บในเบราว์เซอร์ Google Chrome อย่างในตัวอย่างนี้ ในเว็บข่าวนี้เขาก็จะใช้ JavaScript ทำให้เวลาที่เรา คัดลอกข้อมูล มันจะได้ข้อมูลมานิดเดียว วิธีการที่เราจะทำให้ คัดลอกข้อมูลได้เยอะๆนะเราก็จะต้องทำการปิด JavaScript แต่ว่าปิดเฉพาะ เว็บนี้เท่านั้น วิธีการทำก็คือไปที่กำหนดค่า การตั้งค่า เลื่อนไปที่ด้านล่าง คลิกไปที่การแสดงตั้งค่าขั้นสูง แต่ก็เลื่อน ไปที่ความเป็นส่วนตัว คลิกไปที่การตั้งค่าเนื้อหา มาที่ JavaScript คลิกไปที่ จัดการข้อยกเว้น จากนั้นเราก็ ป้อน ชื่อเว็บเข้าไป แล้วก็มาวาง ตรงนี้ก็เลือกเป็นบล็อก จากนั้นก็ลอง refresh ตรงนี้มันก็จะมีแสดงการบล็อก Java อยู่ ต่อไปเราก็ลองมาคัดลอกดู จะเห็นว่าเราสามารถจะคัดลอกข้อมูลต่างๆได้แล้ว นั่นเป็นเพราะเราปิด JavaScript เฉพาะเว็บ